ทำไมพวกผู้ชายมีปัญหาชอบไม่ยอมบอก ชอบเก็บไปคิด เก็บไปเครียดคนเดียว แล้วก็นั่งอยู่คนเดียวเงียบๆนะ หลายคนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงกันถามคำถามนี้เข้ามาบ่อยมากนะครับ ผู้ชายมักไม่ค่อยถามคำถามนี้นะ เออ มัน มันแปลก แต่มันมีเหตุผลอธิบายได้นะครับ และคลิปวันนี้เราจะมาอธิบายกัน พร้อมวิธีแก้ไข เมื่อวานนี้เลยนะ พี่เข้มได้ไปเปิด เอ่อ Facebook ดูนะครับ แล้วมันมีอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอยู่โพสต์หนึ่งที่ถามอยู่ในกลุ่ม เป็นกลุ่มปรึกษาปัญหาชีวิตนี่แหละ แล้วตอนนี้ทำโพสต์หายไปแล้ว <laughs> จะไปตอบเลยไม่ได้ตอบเลย โอ้ สงสารมาก เพราะบางคนมันคาใจนะ เขาบอกว่าทำไมผู้ชายเนี่ย ชอบคิดคนเดียว เก็บไปเครียดคนเดียว เราเนี่ย ก็เป็นห่วงนะ ต้องให้เค้นถามนะ ถึงจะบอก พอบอกก็บอกไม่หมด บอกแบบกักๆ เออ มีปัญหาชีวิตอะไรเป็นเรื่องเงินก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย ผู้หญิงก็เขาก็มาโพสต์ เขาก็มาคิดมาก ผู้ชายก็นิสัยแบบนี้มาตลอดนะ อ่า ลองสังเกตดูนะว่า มี keyword ละ ผู้ชายนิสัยแบบนี้มาตลอดเลยนะครับ ผู้หญิงก็รู้สึกอึดอัด ถ้ามีอะไรก็ต้องบอกกันตรงๆสิ เออ เธอเป็นแฟนกันนะ นี่ ไม่ได้โสดอยู่นะ เป็นแฟนกัน คนเราอ่ะ มันก็ต้องรู้จักหารกัน ทำแบบเนี้ย มันเหมือนผลักเราเป็นคนนอกเลย เป็นแฟนก็ต้องคุยกันได้ทุกเรื่อง อ่า ผู้หญิงก็โพสต์แบบนี้นะครับ ทีนี้พี่เข้มจะอธิบายก่อนว่า ผู้ชายผู้หญิงมันมีความต่างกัน ธรรมชาติของผู้ชายเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> คือต้องบอกว่ามันเป็นปกตินะที่ผู้ชายจะเป็นแบบนี้ เวลาเก็บไปคิดเก็บไปเครียดเนี่ย คือเก็บอยู่คนเดียว ผู้ชายมักไม่ค่อยจะมาบอกเล่าเก้าสิบอะไรกันเท่าไหร่ หรือถ้ามีก็มีระบายบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็อย่างที่บอกอะ บอกก็บอกกักๆบอกไม่หมด อันนั้นน่ะคือ คือผู้ชายเลยนะ และผู้ชายกับผู้หญิงมีปัญหาเนี่ยบ่อยมาก มันมีทฤษฎีที่พี่เข้มหยิบออกมาใหญ่ๆสองทฤษฎีที่อธิบายเรื่องนี้ได้นะครับ เรื่องแรกคือธรรมชาติของผู้ชาย คือมันเป็นอย่างนี้ผู้ชายเขาเป็นนักล่า เมื่อก่อนเขาต้องหาแบบหาสัตว์เข้าถ้ำอะไรเงี้ย เขาต้องแสดงความเป็นจ่าฝูง เขาต้องล่าสัตว์ไง เมื่อก่อนสังคมมนุษย์เป็นสังคม เอ่อ อยู่ในป่านะ อยู่ในป่าอยู่ตามเขามนุษย์ถ้ำเงี้ย ก็ต้องไปล่าสัตว์นะครับ อ่า แล้วผู้หญิงก็มีการดูแลถ้ำอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยบ่นเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยดี มันแปลว่าอุ้ยบ้านเรากำลังล่มสลายแล้วนะ มันมี เออ มันมีประเด็นแล้วนะว่าการไปรอดของบ้านเนี่ยจะอยู่ยากนะครับ คือมันจะไปไม่ได้แล้วนะครับ บ้านนี้มัน มันร้อนแล้ว มัน มันไม่ไหวแล้ว มันวิกฤตแล้วนะ ถ้าผู้ชายบ่นเนี่ย แปลว่าวิกฤตอาจจะมาถึงแล้ว <laughs> มันก็จะน่ากลัวผู้หญิงก็จะอกสั่นขวัญแขวนกันนะครับ และอีกอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะบอกคือถ้าผู้ชายเขาบ่นเยอะๆเนี่ย ไม่ค่อยดีนะ แล้วบางเคสถ้าเขาบ่นมากๆเนี่ยอาจจะมีอันตรายด้วยซ้ำคือจะเป็นพวก toxic relationship ได้โดยเฉพาะในเคสที่มีการกล่าวโทษผู้อื่นร่วมด้วยบ่อยๆด้วย นะครับ อันนี้ยิ่งอันตรายเลยผู้ชายมาบ่นเนี่ยคนนั้นก็โอ้โหชั่วมากที่ทำงานเนี่ยโอ้โหเจ้านายก็ไม่ดีลูกน้องก็ห่วยแตกเนี่ย อันนี้อันตรายแหละเพราะว่าเผลอๆเนี่ยมันก็เอามันก็บ่นเราด้วย มักมักจะบ่นเราไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเข้าข่าย toxic นะครับ ดังนั้นธรรมชาติของผู้ชายเนี่ยเขาจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองต่างกับผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวจะมีการเชื่อมโยงความรู้สึกได้ดีกว่าผู้ชาย จะสังเกตได้ว่ามันจะมีการอุปทานหมู่ <laughs> จะเกิดในผู้หญิงได้ดีกว่าผู้ชายรู้จักอุปทานหมู่ไหม แบบว่า ในข่าวมันจะมีข่าวดังที่ นักเรียนหญิงในโรงเรียนเนี่ยกรี๊ดตามๆกัน คนแรกกรี๊ดคนที่สองก็กรี๊ดกรี๊ดทั้งโรงเรียนเลย ก็เลยต้องหยุดการเรียนการสอนกลับบ้าน <laughs> อันเนี้ยเขาเรียกว่าอุปทานหมู่แล้วก็อุปทานหมู่มักเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย นักจิตวิทยาเขาก็อธิบายว่า เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงความรู้สึกได้ ดีกว่าผู้ชายนะครับ เออมันจะไม่ใช่แบบอารมณ์แบบเพื่อนสาวมาเม้าท์มอยกันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณแบบคาดหวังให้ผู้ชายอย่างเงี้ยมามีอะไรมาบอกเล่าเก้าสิบคุณส่วนใหญ่ผู้ชายเขาไม่ทำนะ ไม่ใช่แบบกลับบ้านเธอเธอฉันมาเม้าท์มอยกับเธอวันนี้ฉันไปทาเล็บเจลมาแล้วก็มีเจ้านายนะบ่นเบื่อเบื่อนะวันนี้เธอ เออคุณอาจจะได้แบบ <laughs> คุณอาจจะได้เพื่อนสาวแทนแทนที่ได้สามี <laughs> นะ เนี่ยเป็นทฤษฎีหนึ่งนะที่อธิบายเรื่องความแตกต่างระหว่างชายกับหญิง ทีนี้มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่พี่เข้มหยิบมาเหมือนกันเขาบอกว่า ทฤษฎีนี้มักจะมาจากพวกสังคมสังคมหน่อยๆเขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือการกำหนดบทบาททางสังคมกับความเป็นชายและหญิงเนี่ยเพราะว่าสังคมเนี่ยกำหนดค่าให้ผู้ชายเนี่ยมีการถ่ายทอดทางสังคมถ่ายทอดวัฒนธรรมผ่านการเลี้ยงดูผ่านการหล่อหลอมผ่านความรู้สึกผ่านความเชื่อ ผ่าน เขาเรียกอะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนต่อเพื่อนอย่างเงี้ยที่หล่อหลอมให้ผู้ชายเนี่ยต้องมีความเข้มแข็งผู้ชายก็เลยทำนิสัยแบบนี้ แล้วมันก็อาจจะกลายเป็นความรุนแรงด้วยอย่างเงี้ยเออคือสายสังคมสังคมหน่อยเขาก็อธิบายประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะทั้งสองทฤษฎีเนี่ยเชื่อได้ แล้ว เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ในเมื่อผู้ชายไม่พูดเลย เราจะกระตุ้นเขายังไงให้เขาพูดนะครับ การที่เจ้าของกระทู้เนี่ยบอกว่าโอ๊ยเราไปเค้นถามเนี่ยจนกระทั่งเขาแบบ เขาเริ่มหนีเขาเริ่มอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดี นะอันนี้ต้องต้องเตือนกันตรงๆนะครับ คือไม่ได้ดุไม่ได้ว่ากันแต่ว่าเออก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะมีวิธีอื่นนะวิธีอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะนะครับ ข้อแรกเลยคือเราจะต้องไม่ฝืนธรรมชาติและยอมรับธรรมชาติ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> เป็นมาเป็นเพลง ให้เวลาเขาครับ อย่างที่คุณบอกว่าให้ความรักมันต้องมีการแบบคุยกันบ้างอะ ในอีกมุมนึง ความรักมันก็ต้องมีความไว้ใจกันบ้าง ไว้ใจว่าเขาจะไม่นอกลู่นอกทาง ยกเว้นแต่ว่าเขาเคยมีประเด็น <laughs> อันนี้เป็นอีกประเด็นนึง ไว้ใจว่าเขาจะต้องผ่านสถานการณ์นี้ได้ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเอง ดังนั้นไว้ใจเขาครับ ถ้าทำไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทำไม่ได้ passion เขาอาจจะลดลง ความวาบหวาม ความรู้สึกแบบ passion อะคือความดูดดื่ม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสการ turn on เวลาเห็นหน้าเรา เขาจะลดลง เพราะเขาก็จะเชื่อมโยงเรากับการ nagging กับการบ่นกับการจิก เอ่อ การจิกกับการแบบไปตามล่าอย่างเงี้ย ผู้ชายเขาก็จะหนีนะ หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่หนีเขาอาจจะหมด passion วันหนึ่งเขา เขาเรียกว่าอะไร เขา เขาจะหย่อนลงอ่ะ เออ ไอ้เรื่องอย่างว่าก็มันก็มีส่วนด้วยตรงนี้นะครับ ดังนั้นไม่แนะนำให้โดดใส่ <laughs> แต่แนะนำให้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ก็ไม่ต้องไปแสดงออกความห่วงเยอะนะ เพราะว่าเขาก็เครียด เดี๋ยวกลายเป็นว่าเราไปโอเวอร์โหลดเขาไง เขาก็ต้องมารับผิดชอบความเจ็บปวดความห่วงของเรา ความเจ็บปวดในใจของเราที่เกิดจากความเป็นห่วงของเราเนี่ย เขาต้องมารับผิดชอบเพิ่มเติม แทนที่จะเบาหน้าที่เขาลง กลายเป็นไปเพิ่มภาระเขาอีกนะ ข้อต่อไปนะครับ ตัวคุณเองต้องไม่ทำตัวเป็นผู้กอบกู้ นี่แหละที่พี่เข้มจะพูด ถ้าเกิดว่าคุณให้ความสบายใจของคุณเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ คือถ้าเขาคุยกันเนี่ยฉันจะสบายใจ แปลว่าคุณไม่ได้ช่วยเหลือเขานะ อุ้ยฟังแล้วแบบเจ็บ ถ้าฟังแล้วแบบเจ็บ แปลว่าเราอาจจะมีปมนะ เราอาจจะทำหน้าที่เป็นผู้กอบกู้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแบบ เอ่อ อาจจะต้องมีการบำบัดนะ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ มันไม่ได้อันตรายแบบถึงชีวิตนะ ว่าฉันจะต้องเข้าโรงพยาบาลคอขาดบาดตาย แต่มันอันตรายกับการคงคู่ในความรัก มันจะอันตรายนะครับกับการคงคู่ในความรัก เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างปกติ มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีปม เราเป็นผู้กอบกู้ เราอาจจะชินจากสถานการณ์วัยเด็ก การถูกเลี้ยงในครอบครัวที่เราต้องกอบกู้พ่อแม่ตลอดเวลา พ่อแม่ตีกันหรืออะไรเงี้ย เป็น เป็นเด็กที่น่าสงสารมากเลยตัวเราเนี่ย ตอนเด็กๆนะ ต้องโอบอุ้ม ต้องโอบกอด ต้องอุ้มชูอะไรปัญหาที่มันใหญ่กว่าตัวเด็กน้อยคนนี้เสมอๆ หรือไม่เราอาจจะโดนเลี้ยงดูมาด้วย เอ่อ ครอบครัวที่ว่าเธอต้องทำตัวให้ดี เธอต้องทำตัวให้น่ารัก เธอต้องช่วยเหลือคนอื่นนะ ถ้าไม่งั้นเธอจะเป็นเด็กที่ไม่มีค่า พ่อแม่จะไม่รัก อุ้ย นี่คือปมในใจ พอพูดแล้วเจ็บปวดนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องบำบัดนะ อ่ะบำบัดด้วยตัวเองโดยการเตือนตัวเองโดยการ self affirmation ว่าฉันก็มีค่านะฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็มีค่าแล้วไม่ใช่ทุกปัญหานะที่ฉันต้องแบกรับ อ่ะลองดูว่าเราช่วยเหลือตัวเองในมุมนี้ไหวไหม ถ้าเราช่วยไม่ไหวพบผู้เชี่ยวชาญนะครับ นะไม่ต้องเป็นพี่เข้มก็ได้พบใครก็ได้นะครับคือเราต้องไม่ทำตัวเป็นผู้กอบกู้ นะ อ่ะเดี๋ยวข้อต่อไปนะพี่เข้มจดเอาไว้เดี๋ยวลืม คุณต้องมีความสุขกับชีวิตของตัวเองให้ได้ อุ้ยแปลว่าอะไรอะแปลว่าเราก็ต้องเพิ่ม self-esteem ให้ดีมีความสุขคืออะไรทำงานทำงานอดิเรก ทำอะไรก็ได้ไปเที่ยวเล่นก็ได้หรือว่าปลูกต้นไม้อะไรเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านก็ได้ถักโครเชต์หรืออะไรก็ได้เป็นงานงานที่คุณถนัด โอ้ถ้าผู้ชายมาฟังคลิปนี้อยู่อะไรก็ได้ต่อกันพาก็ได้ แล้วบางทีคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตคุณมีความสุขกับเรื่องที่คุณ enjoy อย่างเงี้ยผู้ชายเขาแบบเขาเขาเริ่มเครียดจนเบื่อจะเครียดแล้วเขาอาจจะมาดูโลกของเราอะเอ๊ะทำไมเนี่ย ทำไมภรรยาของฉันมันน่ารักจังเลยมันมีความสุขมันมีอะไรดีๆวะเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหาเราเองนี่เป็นการกระตุ้นเขาด้วยพลังบวก นะคือเราไม่ได้พี่เข้มไม่ได้บอกว่าให้เพิกเฉยต่อปัญหาของเขานะแต่การอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแบบข้อแรกที่พี่เข้มบอกไปเนี่ยคือ เธอเธอฉันอยู่ตรงนี้ถ้าเธอมีอะไรอยากบอกแต่ถ้าเกิดว่าเธออยากได้เวลาฉันไม่กวนนะอ๋อนี่เป็น keyword สำคัญที่เราเอาไปใช้ได้เพื่อนก๊อปปี้ไปใช้เลยก็ได้ <laughs> เออจะได้ไม่ต้องไปคิด keyword เพิ่มหรือเพื่อนเอาไปปรับปรุงให้มันเป็นคำพูดสไตล์ของเพื่อนๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คือบอกเขาตรงๆเนาะว่าถ้าอยากจะเล่าอยากจะระบายฉันพร้อมรับฟังแต่ฉันไม่บังคับเธอ อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่เข้มก็ได้รวบรวมมานะครับทั้งวิธีแก้นะแล้วก็วิธีรับมือแล้วก็ผลเสียของของการตาม ตามรอยแตกของจิตใจ อันนี้ยังคงย้ำนะแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแต่พี่เข้มไม่ได้ตั้งใจให้เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้เจ็บปวดนะครับพี่เข้มยังคงย้ำว่า ถ้าเรา อยากช่วยเหลือเขา เพื่อให้เพื่อเพื่อเขาดีขึ้นเนี่ยแล้วเราจะดีใจเนี่ยแปลว่าเราไม่ได้ช่วยเหลือเขา เรากำลังอยากทำเพื่อเติมเต็มแผลใจหรือความแหว่งความขาดในใจของตัวเราเองอุ๊ยอันตรายมากนะข้อนี้ เพราะว่าไอ้แผลใจพวกนี้แหละไอ้รอยแตกของจิตใจพวกนี้แหละมันทำให้ความรักเนี่ยคงคู่กันลำบากแล้วมันเกิดแผลได้ง่าย นะดังนั้นเพื่อนๆรักตัวเองให้มากๆเรารักเขาเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะเออเขาต้องภูมิใจนะที่ได้คุณเจ้าของโพสต์เนี่ยเป็นแฟน พี่เข้มเนี่ยหาโพสต์นี้ไม่เจอถ้าใครเจอเนี่ยแท็กเขาด้วยขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีด้วยนะครับถ้ามีอะไรยังไงก็ ลองคอมเมนต์เอาไว้ดูนะเจอกันนะครับ